ง่ายๆเนาะกัน
ไม่ได้ลูกเคยมาต้องได้อยู่เนี่ย
ว่าอย่างหัวนะพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบพี่น้องโอ้ยเปิดบ่ทันพี่น้องเอ้ยมันหยอกลูกสาวอีกเอาใหม่มาใส่กันเนี่ยจะมาง่างว่าซั่นมึงย่านแต่ลูกสาวแล้วง่างมาเบิ่งพ่อกับแม่วะ
พอก็มาหัวอีก
เด้อ
เอาหัวอีกแล้ว
เสียงว่า
สิบ่ได้ลูก
อ่ะเสียบอ่ะบาดนี้นะพี่น้องเอ้ย
จุ๊บจุ๊บ
อยู่ คัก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 พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมารีวิวเบิ่งเพิ่นเมียนเครื่องเมียนของเลยเนาะพี่น้องบาดนี้ก็ได้ ก็แอมไปที่เรียบร้อยเนาะ ขอบใจตัวเองนำพี่น้องเอ้ยที่ทำให้ความฝันน้องสีเป็นจริงสักที อ่ะขอบใจคนอยู่เบื้องหลังช่องและขอบใจ เอฟ ซี ที่คอยกด Subscribe กดติดตามมาตลอด
ที่ เหนือ
ให้กำลังใจเฮามาตลอดเนาะ
ทุกคนเนาะ
ขอบคุณเบิดทุกๆคนเนาะที่ติดตามมามาก็ สามหมื่น กว่าซับเลยพี่น้องเอ้ย
สามหมื่นแล้ว
ให้ ให้ฮอดแสนซับ แสนซับกับ สิได้เฮ็ดอิหยังให้ เอฟ ซี และสัญญากับ เอฟ ซี ไว้อยู่
ว่าอะไร
เอ้าว่าสิตั้งช่องให้เจ๊ดำ
โอ้
<laughs> เป็นเวรละบาดนี่นะฮอดแสนซับสิตั้งช่องให้เจ๊ดำ
อันเนาะอันอันช่องซาวซุยบ่ใจนี่บ่ขอหลายดอกพันสับพี่น้องเอ้ย
อยู่
<laughs> ฮักก็ได้ ฮักก็ได้จักจักคนเด้พี่น้องก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เขามาติดตามรับชม
อยู่ อยู่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะเคยที่เคยฟ้าช่อง ยายเงิงใส่แล้วก็จนมาเปิดช่องใหม่ก็ถ้าผู้ใดตามไปติดตามให้ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะซาซุยเบิ่งก็ภาคภูมิใจหลาย
เรื่อง
เยี่ยมเลยพี่ไอ้
ที่พี่น้องนำมาติดตามให้เนาะ
โอ้เยี่ยมเลยว่าซั่น
เห็นสุขุสุคนมาติดตามกันเนาะ
เวลาเพิ่นให้เพิ่นปิ้นเอาเองอะ
ก็ขอบคุณหลายๆที่คอยเบิ่งคอยแยง คุณให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ที่หักที่แพงครอบครัวยายเงิงมา อืมบ้านนี้ก็
อืม
พี่น้องเพิ่นก็เว้าตลกได้เพิ่นมาคอมเมนต์นะว่าซั่นถึงสิขังจะได้ก็ว่าซั่นเว้าขอโทษนำเด้อพี่น้องซ่องสิบินอยู่บ่ก็ ยามยามเดามันก็จะเนื่อนคือเก่า
มึงดูพี่น้องเพิ่นหัวอีกได้ กะยางมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องไผสิไปห้ามได้
แม่นอันซา ซุยก็เลยตอบว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม หัวอีกได้
ไอ้หัวนะ
เขาอยากแพ้อูอยากแพ้อู
ไอ้ยังคนตีตอบเมียอีก
เฮ้ยพี่น้องเจ็บใจดิ
ว่าเดี๋ยวพอแล้วไปถือควนมาว่า
โอ้ยเอาเอาพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งสิลูกอันนี้ออกให้
มันก็มีแต่การหยอกกันนี่นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเจ็บ
น่ะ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  เฮ็ด
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่ได้พี่น้องเอ้ยหวนไปแนวหนึ่งได้มาหากระเจ้าก็ได้
ไปตอกอีก
โอ้ย
ก่อนตีอยากตอกหัวเมียเพิ่นอีกได้เมียเพิ่นว่า
กราบขออภัยเด้อพี่น้องคันผิดพลาดยังก็กราบขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ยากยาก
ขอโทษขออภัยเนาะคัน
แน่นแล้วพี่ไอ้
แน่เนี่ย
เอามาแน่นๆได้เฮ้ย
ว่าเสียงดังก็เลิกเปิดเสือกัน
นี่มันจะเรื่องเรื่องเนาะ
เจ้านายภาษีคือพี่น้องเว้าได้หั่นน่ะ
มันเสียงเกือบเกือบเกือบว่า
นะมาตอกไข่แม่
เพิ่นหัวนะ ไปจีหนามหนามมันมาเหมือนหุ่นหัวเราได้
เฮ้ย กูเจ็บใส่แหละโอ้ย
พอเฒ่าคืออารมณ์ดีแต่ว่าพอเฒ่า
มันเงิง จักมื้อนี้คืออารมณ์ดีแต่มื้อนี้ ใส่อยู่คือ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 อยู่ <coughs> เอา
เฮียเว้ยขึ้น
เอาเออ
เบิ้ง
อย่างนี้
น้อง
เอา
ม้อยมันมันอันนอนลงแล้วเอาขนาดม้อย
เห็นเอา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 เห็นยังกันน่ะ
เออ
อืม
อ๋อเพิ่นให้ซ่อน
อืม
เออซอย
อืมอืม
เฮ้ยไปเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเป็นปองแม่ก็ดิ
ไปเดี๋ยว
พี่พี่เออ
มันไม่เช่น
โอ้ยสาว
โอ้ย
เส้นมันว่ำเข้าพี่อ้ายมีแต่มันว่ำ
เออ
เกือบแล้ว
มันก็กึบ <laughs> คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปมัน เฮฮาจักหน่อยพี่น้องว่าโอ้ย
ล้างหัวมาเมาพี่น้องเอ้ย
พี่อ้ายก็จะแม่นสาดอืม เว้าให้หัวพี่น้องเอ้ย
ให้ออก
เนี่ย
คันบ่
มาเลย
มัน
เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้องคันบ่เอาผัวก็บ่ได้ลูกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ครับ
เอาอยู่
มันบ่เซิงเส้นบ่พี่อ้าย
อืมอืม
ทางเทิงมันวิดเส้นแล้ว <coughs> ว่าได้เฮ็ดกันดังภาษีมื้ออื่นมื้ออื่นเช้ามาภาษีเฮามามื้อใหม่ภาษี
หักเบิดบ่
ไม้แผ่นเรียบหายมั่งอย่าเฮ็ดได้กันดังภาษีว่า
หัวอีกแล้วหัวอีกแล้ว พ่อเฒ่านี่ก็ตลก
บ่ได้ว่าคิดแต่แนวเดียวเด้อพี่น้องเด้อก็แบบว่าเฮาย่างเฮาอิหยังผิดเขาผิดคิงนะจ๊ะแต่เว้าก็เว้าให้นัวหัวม่วนซื่อๆอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติได้อพี่น้องเอ้ยมัน
แม่น
ทั่วประเทศทั่วเมืองทั่ว
โอ้ยมนุษย์กูคนต้องมี
โลกว่าซั่นซะแม่น
มนุษย์กูคนต้องมี เพิ่นสร้างมาแบบซี้แล้วเฮาก็คัดกะหลีก็ได้
เจ้าก็หาเคาะเบิ่งโลดพี่อ้ายหม้องใดมันดังก็ตอกใส่ โอ้พี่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  พี่มันดังค่ะพี่เฮ้ยสีเอ้ย เคาะมึงด้วยเฮ้ย อย่าเคาะแห้งเด้อเฮ้ย เอ็งเอ็งเมิดงบเลยเด้อเฮ้ยห่วยห่วย
เบิดกบ่ได้บ่
เออ
เบิดคนละสองร้อยห้าสิบบาทเจียวทรายพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แม่น
ออกกันมาใส่ให้เพิ่นอยากให้มันแล้วคันซ่าแม่เพิ่นก็จักมื้อใดยามใดเนาะ
แม่นแถม
เฮาก็จัดให้มันแล้วซะเพื่อความสบายใจ เอฟ ซีนำเพิ่นก็
แม่นแถมมาวิวเดือนนี้น่ะดีแต่ว่าเงิน YouTube มันบ่ให้พี่น้องเอ้ยแต่ก็
เงินเนี่ยคนได้มากจะไปซื้อแต่เล่น
แม่น
อย่าเฮาขอขอดสายหายบ่
แม่น
บ่เป็นหยังพี่น้อง
บ่แม่นว่าซุมเฮามาถ่ายบ่แม่นว่าสิได้ดิบได้ดีได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิจน <laughs> เงินล้านเงินหมื่นเงินแสนเด้อเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> มันบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยมันก็พอได้กินได้ใช้อยู่ว่าจำเงินเฮาก็นบเอาสาธุอ่า
ทางลุ่มน่ะมันตอกบ่พี่อ้าย เออลุ่มสุดเดะละวันตอก อืมดำอยู่นี่ละ
อืม
เพิ่นย้านมันดังพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พี่พี่ นอนหน้าใหญ่เนาะเด้อ
บายมือเฒ่า
เด้อ
ดังลงวัน
บ่ดังดอกบาดนี้เพิ่นว่า
มันดังมาใส่ใส่พี่อ้าย
ดังส่วน
น่ะนี่นี่นี่มาตอกตัวนี้ นี่นี่มันดังในนี่
มันห่างเส้นห่าง
นี่นี่จะตอกโลดนี่หมองเนี่ยมันดังในนี่
อันผัด ผัดผัดสิข้างงานลูกสาวเห็นแม่ก็สิเสียงสะบ่ดุบๆๆๆสิไหวแม่ก็กลัวเห็นหวย
โอ้ยมีแห้งกว่านั้นเนาะ
หัวอีกเด้อพี่น้อง
บ่มีแฮงปานนั้นดอกเพิ่นว่า
<laughs>
ก็แซวเล่นเนาะพี่น้องแซวพ่อเฒ่าเล่น มันมันคือคล้ายๆเป็นประตูเลยบัดนี้
เป็นประตูก็เอามาบ่ได้ดอกคันยกมาได้มันก็หักแล้วว่า
เนาะ
อือมีแต่ง้าง
ทางนี้ฮักได้ปวก
คันง้างแรงก็บ่ได้เด้อหั้นน่ะง้างได้ก็ค่อย
เดี๋ยวดีขึ้นเลยอ่ะ
อ่าเถียงกันเลยทางนั้น
อันที่เที่ยงกัน
น้องซีกำลังอ่ากำลังห้อยเสื้อผ้าเวียนพี่น้องเอ้ย ก็โอเคบาดนี้งามแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยห้องนางก็ได้
เนี่ยไปถึงยัง
อันลาวตัวนี้ก็สิเป็นหม้องตากสินตากอัน สินตากส่งเนาะพี่น้องเนาะลาวตัวนี้ก็เป็นเสื้อผ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างนะกลางคืนอย่านอนตรงปล่องเลยเด้อสิเอ้ย ปล่องก็ห่างห่าง เจ้าหน้าสิว่าผีจกดาก มันไม่ใช่ผี
เออก็ไว้บงเก่านะ
เอาอิงกันนะไว้บ่อืม มีแต่อันเสื้อกับหมอนผ้าห่มพี่น้องเอ้ย
เอออีพ่อก็จะว่า
เพิ่นใส่กระสอบเมียนเนาะเพราะว่า
เจ้าตัด
<coughs> หมอนน่ะ
ว่าจะมาถึงผุนมัน
ใส่กระสอบเมียนได้ก็กันขี้ฝุ่นแหน่เนาะพี่น้องเสื้อน่ะบ่มีกระสอบใส่ก็สิมีขี้ฝุ่นแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
ตัดถิ่นบ่แม่น
ปลูกสาดเพิ่นก็กองบักใหญ่
เจ๊กันพุ่งทางไอ้ซี
เอาเสื้อลงก่อนหมอนบ่ อืม ก็ยังอยู่สองห้องเนาะพี่น้องว่าได้เพิ่นได้ลูกได้ลูกน้อยอีกห้องนี้เอาให้อัน สิได้เจาะประตูทางนี้อีกพี่น้องเอ้ย สามห้องเฮ็ดสามประตูเลย คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คือบ่ไว้คุ้งบ่ได้ไว้คุ้งพาบ่
บ่ยันหนู
เอามีหนูติเออแป
มี
โอ้ยเฮาล่ะว่ามีแต่เฮือนเฮา เอาเข้ามาเฮ้ยเข้ามาสิ
หนูหลายคุ้มคะ
เฮาล่ะว่ามีแต่เฮือนเฮาเฮาโลดแมวเฮาตายมื้อน่ะโลดเหยียดบ่คิดฮอดมันจ้อยๆอยู่ มันมาอยู่แล้วหนูบ่ได้มีแต่กี้น่ะหนูละสิเหยียบฮอดดังเจ้าของ
คุ้มคะกับหนู พื้นหนึ่ง
ย้านผู้บ่าวแหย่ดากบ่ป่องป่องห่างเอาไปใส่อีกพื้นหนึ่งว่าซั่น
<laughs> แม่ แต่พวก มาแต่บ้านนั้น บ้านนั้น น้องเขียนเจ้ามาเห็ดเห็ดเคยเห็ดกูปี
เออ อืมอืมอืมเพิ่นเมื่อใส่บาตรมื้อเช้านี่พี่น้องเพราะมื้อนี้วันศีลใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮาน่ะเฒ่าแม่ลงเนาะศีลลงได้นี่เฮาลงพี่น้องเอ้ย
เคยเห็ดกูปี
เออ
พอย้ำเลยเห็ดเทิงขวบเลยเห็ด
เออเออเออ เสียบแล้วพี่อ้ายในตู้เย็นนี่ ตกขะรวยเอาเฮามันสิตาย ใช้งานได้เฉยอีก
เคยเห็ดกูปี เห็ดมานี่ก็เช้ากว่าปีเลยเด้
เออ
ลูกหลานพาเห็ด
อืมอืมอืม
อืม
บ่เคยปลาแล้วก็บ่
มันเลยเอาเสือเอาคือว่าเขาคุ้งเสือ
เราอย่าหนู
เอออย่าโนกัด
อืม
อืม เขาแล้วพอดีแล้วมันจะไปจูนอยู่เรียบพาน
อืม เป็นเป็นยังมีหนูเนาะ
อืม
ก็เยินละเฮือนเฮายังหกแล้วพี่น้องเอ้ย เสือเรายังลายเครือเด้อเสือเรา มอนกับบักหลายๆ
อืม
เพราะว่าเรามีต้นงิ้ว
เฮ้ยนี่ถึงอนาคตก็ยังยังอยู่ถึงเรา สามปีแล้ววะ
อืมๆ
บ่เสือหาเครือบ่ม่วนนะ
เอ อเสือหาเครือ
ม่วนใส่กระสอบไว้
หันอยู่ในกระสอบนะคะว่ามีแต่หมอนซะดอก
บ่
สันดอกว่า พัดน้อยพัดลมน้อยนี่ใส่ได้ติสิ
ได้พัดลมมานั่งเขาเอา บักตื้อเอาไปอ่ะนะ ม้วนนี่นะม้วนสี่เหลี่ยม
เออถ้าเราว่าหมอนขอโทษค่ะ
ตะกี้ร้ายแล้ว
ไปใส่เบิร์สอะ
เว้ย ให้ลุงโตแน่
ขโมย เอ
บางเฮ็ดบุญน่ะ
อ เออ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 แม่นแล้วเนาะ
เออ เฮ็ดบุญน่ะก็ใส่ใช้เกลือ
อืมเพิ่นให้ผัวเพิ่นผัวก่อนเพิ่นพี่น้องหวังเฮ็ดบุญนำว่าซั่น
โอ้ไปแล้วนะ
เอามันจะใส่กระสอบกัน
อืมอืม
จะไม่กี่พ่นเขา
อืมอืม นี่หมอนบ่ ย่อไปให้ลาสิ ลูกสาวลาพ่อก็ฮักแม่ก็ห่วง
คอบอลสองหน่วยเลย
อ้าว
<laughs> ได้ห้องใหม่แต่สิเอาหมอนแบบบาดนี่พี่น้องจ๋า ได้ห้องใหม่แต่ขอหมอนซองเหนื่อยว่าซั่นนางสิเอาไปนอนกอด
แม่น
<coughs> โพด
นอนกระสอบกระเชิญออกแน่เสือขาดนะย่อย
แม่น
โอ้ยก็อยากเอาออกสิได้แม่
สว่าง
เสื้อขาด
เออเสือขาดเครือหนึ่งดิ
เออ
เอาแบบนี้บ่
ตอนนี้นางเมียนห้องนางแล้วนางมาเมียนซอยนะแม่นางบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือห้องของพ่อกับแม่นี่เด้เสื้อสองเครือพี่น้อง อยู่แบบมีความสุขพี่น้องเอ้ยอยู่แบบพอเพียงแล้วก็เพียงพอนี่นี่สอบนี่สิปั๊มไปให้เราเออ <coughs> โอเคเนาะพี่น้อง โอเคช็อกโกแลต เป็นตาสิงวยเถอะแปร หัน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  มันสิลงมาเลยหัน เอาตั้งโทรทัศน์ให้ที่มาดันเมียน
เออ บ่ไร
น้องสีสิปาพี่เปื่อยก็ได้บาดนี้บ่มีไผเห็นห้องนั่นน่ะ
เห็นได้ก็เห็นเลย
อืมสินอนกองก้นขึ้นผ้าก็มีไผเห็นบาดนี้นะ
ตีลังกาอยู่อีก
อืม ตีลังกาอยู่โลดสิเอ้ยบาดนี้โอ้ได้หมอนสองหน่วยไปละเบิ่ง
ไปซ้อมมันซ้อมหน่อยไปเลยได้
ไปเบิ่งดูนางจัดห้องนางแนวใด
โอ้ยจ้า
นาง นางดีใจพี่น้องเอ้ยจนหุยผู้ไปเอาสาดมาปูอีกละซาว่าเบิ่งเด้อนอนตรงป่องอย่างกระจก ไปหอบสาดมาปูอีกอ๋อ
นี่น่ะห้าเอาเสื้อใหญ่มาอีก
คือมาปูเหลื่อมกันแห้งแท้ <laughs> บ่สาดพื้นบักใหญ่เรือนน้อยๆ <coughs> อ๋ออันนี้เสื้อขาดนะสิมึงแพงไปหยัง
แม่
บอกให้ลงตารางยังบ่ลง
ก็ว่า
อืมยังแพงนี่เด้ห้องนางกับพี่น้องเอ้ยยามหนาวๆก็คือแบบสิหนาวแห้งเนาะมันมันแบบว่า ห้องเสือเครือเดียวเนาะพี่น้องก็อยู่นี่แหละอยู่ผู้เดียวคันนอนสองคนยังสิอุ่นแน่เนาะสองเครือเอาบ่ให้น้องสีขึ้นอีกล่ะ
ขึ้นอีกแล้วเจ้าพ่อเขาขึ้นอีกได้นะมันเล่นกันโบ้ไปห้าวอยู่ใช่ปะ
เอาเอาเอาว่าไปเห็นก็ขึ้นบ้านโย่
ยาวแค่เริ่มแรกหรือวะ
เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็
ส่งความสมบัติแล้วกัน
ดีใจบาดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็ฝากไปสองคลิปบ่ได้ซ้อค่ะ นี่ก็คือแบบเฮือนนางก็บ่มีตู้ซื้อตู้เนาะพี่น้องเนาะแบบใส่ถุงยางเมี้ยนแล้วก็เสื้อผ้าก็ห้อยเมี้ยนแนวนี้ใครแต่เฮือนไกลหนทางเนาะซุยเนาะขี้ฝุ่นก็สิบ่ปานใดก็คือเฮือนเฮาติพี่น้องเอ้ยมันบ่ใส่ตู้เสื้อผ้านะแดงออกออกงอกขี้ฝุ่นมัน
เอามาลงครับเดี๋ยวพัน
เพิ่นมาขึ้นเงินให้ลูกสาวเงินเหลือสิพัน
สิลูกดีรถไปสามสิบปลายพัน
เอาว่าแล้วก็เนาะกระโพกพอเฒ่าคือกระโพกผู้หญิงเนาะ
สีเขาเฮ็ดหยังสี
มันแอดมันแอดอยู่
ซุยซุย
ไปเฮ็ดหยัง
เขาเด้นำมาเบิ่งดูน่ะผู้ชายค่ะผู้บ่าวซุย
นี่นี่สี่พันหนึ่งเอ้า
ซุยผู้บ่าวซุยหน้าตาน่ะนะ
เกินจะพันบ่
นั่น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 
เขาดึงใช้
ผัวเขา
เอ้าก็ซื้อสามสิบห้าพัน
โอ้ผู้บ่าวนี่ผู้บ่าวได้ติดเสพอยู่
ห้า
สามสิบห้า
ห้าพันก็มันก็ไปกุญแจ
ฮะเอามา
หือ หือหือหือพี่น้อง
ห่วย ซึกทวงเงินมานี่
หือ
เอ้าก็ให้มันเลยดิ
หือ อ้าว
บ่มันบ่พอส่งส่งขึ้นสิพัน
มือนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งเลยพี่น้อง
เสียน้ำมันนี่ห้าสิบพัน
ซื้อเอาบ่ได้
เอาแล้วมันไล่หาจนเห็นบ่
พอเงินไปซื้อน้ำมัน
ทวงเงินละบาท
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อสบายดีผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขอเอา
หายไปแล้ว
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์
ไอ้สิพัน
ไม่ชอบนะตัวยังที่ลูกปีสามสิบห้าเนี่ย